ดีมาก พร้อม หัน 1 3 4 5
กันนั่นพี่สาวแกหรือแม่แกวะ มันรับมาส่งทุกวันเลย นู่นไง พูดไม่ทันขาดคำมาแล้ว
เออ ฉันก็อยากมีปัญหาว่ะ
สวัสดีพี่เกด จ้ะ ไปละ
เออ
ลืมอะไรหรือเปล่า
คงไม่อ่ะ
ตกลงอ่ะ น้องเขาหลงรักมึงหรือหลงกลมึงกันแน่วะ
เฮ้ย คนเนี้ยแม่ของลูกกูเลยนะเว้ย
โอ้
คิดไกลนะมึง
มึงอ่ะ คงรักน้องเขายิ่งกว่าการบินไทย ห่วงใยยิ่งกว่ามิชลินเว้ย
แล้วทำอะไรอยู่อ่ะ เหรอ อืม
หยุดคุยได้แล้วมั้ง
แป๊บหนึ่ง แล้วนี่เข้าหรือยังอ่ะ
ฝากเอาไว้ในมือเธอ คือดอกไม้ช่อหนึ่ง แทนความคิดถึงและห่วงใย หัวใจที่มีเธอ รวมอยู่ในดอกไม้ มอบให้ก่อนจะจากกัน
ไม่มา2 เดือนแล้ว มันเครียดนะเว้ย
ก็ซื้อที่ตรวจมาตรวจดิ
เออ ตรวจนะตรวจแน่ แต่แค่อยากรู้ถ้าท้องขึ้นมาจะเอาไง
ไม่รู้เว้ย
พรุ่งนี้ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนเป็นเช่นไร พรุ่งนี้ ความรักของเราไม่เปลี่ยนไป ฝากเอาไว้ในใจเธอ ให้จดจำคนหนึ่ง จำคนที่เธอเคยผูกพัน เพราะฉันจะคอยแต่เธอ
พี่บอกให้หยุดคุยได้แล้วไง
ทำไมต้องตะคอกด้วย ฮัลโหล แค่นี้ก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกัน
เข้มงวดกับน้องแกเกินไปปะวะ ฉันรู้ ผู้ชายมันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ ฉันไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มัน ซ้ำรอยวะ
เออ ก็เข้าใจ เกตนั่นมันกัดปะวะ
ไม่ใช่กัด
ไปดักรอยกัดที่โรงเรียนไหมยังไงมันก็ต้องไปส่งกันอยู่แล้ว
เออ เอางั้นก็ได้ ตอนนี้กูคิดอะไรไม่ออกแล้ว
เออ ไป
ไม่ทำอะไรผิดกันนะครับ
โกหกว่าไปซ้อมเต้นแล้วหนีไปเที่ยวกันคิดว่ามันถูกไหมล่ะ
แต่ผมรักกันจริงๆนะครับ
รักเหรอ เดี๋ยวก็อยากได้อะไรมากกว่ารัก
แต่ผมไม่เคยคิด
แน่ใจนะว่าไม่เคยคิด
มึงคิดปะวะ
เออมึงคิดปะวะ เออ กูคิด
คิดอะไรกันน่ะ
โอ้ แต่กูก็รักน้องเขาจริงๆนะเว้ย
และแกซื้อถุงยางไหมอ่ะ เราเห็นนะ
เห็นเหรอ
ใช่ เราเห็น แกต้องรู้จักรัก รู้จักเลือก เลือกในสิ่งที่ถูกและเหมาะสม แกต้องรู้จักการอดทนและรอคอย
จ้า แตนเห็นกันไหมเห็นกันมาคบตั้งหลายวันแล้ว
โอ๊ย พี่สาวพายาโรงเรียนตั้งแต่วันที่แกหนีเที่ยวกันแล้ว เออฉันกลับแล้ว
อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคง
ความคิดที่ว่ารักคือการยอมเป็นของกันทั้งกายและใจ ผมคงไม่รู้จักคำว่าอดทน ความรักมีทางเลือกขึ้นอยู่กับเราจะเลือกทางไหน
คุณครับ นี่ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ
หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจ ออกไป